STEEL WARZONE เปิดให้บริการในสโตร์ไทยแล้ว STEEL WARZONE คือเกมแนว MMO วางแผนกลยุทธ์แบบเรียลไทม์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งผู้เล่นจะได้รับบทเป็นผู้บัญชาการกองกำลังทหารรับจ้างชั้นยอดที่ต้องนำทัพต่อสู้กับกองกำลังฝ่ายมืด ที่กำลังขยายอำนาจทำลายล้างไปทั่วโลก โดยจุดเด่นของเกมนี้คือการควบคุมการรบด้วยตนเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีโหมดอัตโนมัติผู้เล่นต้องใช้ไหวพริบกลยุทธ์ และจังหวะเวลาอย่างชาญฉลาดเพื่อเอาชนะศัตรูในแต่ละสมรภูมิ ตั้งแต่การวางแผนเกณฑ์ทหารการจัดแนวรบการโจมตีสวนกลับไปจนถึงการใช้กลยุทธ์พลิกสถานการณ์ และจากเสียเปรียบให้กลายเป็นชัยชนะอีก ทั้งยังมีระบบสงครามกิลด์ขนาดใหญ่ ที่เปิดโอกาส ให้ผู้เล่นร่วมมือหรือแข่งขันกับพันธมิตรอื่นๆ เพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่ ในสนามรบผู้เล่นสามารถสร้างฐานทัพอัปเกรด ผู้บัญชาการและพัฒนาหน่วยทหารให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับศึกใหญ่ นอกจากนี้ยังมีรางวัลต้อนรับผู้เล่นใหม่มากมาย เช่นไอเทมฟรีและสิทธิ์อัญเชิญฟรี หนึ่งร้อย ครั้งเพื่อปลดล็อกผู้บัญชาการระดับตำนานตั้งแต่เริ่มต้นเกม ทำให้ผู้เล่นสามารถเริ่มต้นภารกิจพิชิตโลกได้อย่างทรงพลังใน STEEL WARZONE ทุกการสั่งการของคุณมีผลต่อชัยชนะ กลยุทธ์ที่แท้จริงคืออาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดของผู้บัญชาการบนสมรภูมิสงครามโลกครั้งใหม่